สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 12 เมษายนนะครับอยู่กับผมแอคโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลเรากันนะครับวันนี้นะครับมีเรื่องราวหลายเรื่องมาฝากกันนะครับอัปเดตตลาดซื้อขายรวมไปถึงเรื่องราวของมาโก้กูยิชนะครับออกมาเปิดเผยเรื่องราวอนาคตของตัวเองนะครับแล้วก็เรื่องราวของมาเน่หนึ่งแท็กติกสำคัญที่เปลี่ยนไปและทำให้เขาดีขึ้นนะครับก่อนอื่นไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีก่อนนะครับสำหรับกระเบนเหน็บนะครับใครที่ปวดหลังปวดเอวปวดเข่านะครับอยากคลายกล้ามเนื้อนะครับนึกถึงยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บนะครับหาซื้อได้ง่ายๆตามร้านขายยาทั่วไปแล้วก็ซื้อแบบออนไลน์สั่งแบบออนไลน์นะครับแอดไลน์เบอร์โทรแฟนเพจ Facebook ตามที่เห็นนะในภาพนี้นะครับก็สอบถามเข้าไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ รวมไปถึง Set Point Group นะครับตัวแทนนำเข้ารถยนต์อิสระจากต่างประเทศทุกรุ่นทุกแบรนด์นะครับ เช่น Porsche รถตู้ Alphard Vellfire นะครับแล้วก็รถนำเข้ายอดนิยมทุกรุ่นนะครับพร้อมบริการครบวงจรมีศูนย์บริการกว่า 15 ปีนะครับตั้งอยู่บนถนนเหม่งจ่ายนะครับโชว์รูมเปิดทุกวันนะครับโทร 083-252-7777 นะครับหรือว่าแอดไลน์ Set Point Car IG ก็ Set Point Car เช่นกันนะครับยินดีให้บริการติดต่อกันเข้าไปได้นะครับ มาเริ่มกันที่ข่าวสารในวันนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นฝากก่อนนะครับเมื่อวานนี้ นะครับ สำหรับ ที่ผมทำเอาไว้ตามที่สัญญานะครับ ทำบทวิเคราะห์เกี่ยวกับว่าซาร่าคือจุดอ่อนที่ลิเวอร์พูลต้องขายเพื่อเปิดทางแข้งใหม่จริงหรือนี่คือ topic ที่ตั้งไว้เมื่อวานแล้วก็มีคนเข้ามาดูไลฟ์สดตอนประมาณ 6 โมงทุ่มหนึ่งแถวเนี้ยก็พอสมควรเหมือนกันนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูไปดูย้อนหลังได้นะครับผมรวบรวมข้อมูลที่น่าสนใจไว้อย่างครบครันนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ มาดูกันที่เคนนี่ดาวกิชนะครับ อัปเดตกันนิดนึง นะคิงเคนนี่ดาวกิชของเราเนี่ยก็ถูกปล่อยตัวออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับคงให้มารักษาตัวแล้วก็กักตัวอยู่ที่บ้านต่อนะครับ โดยเมื่อวานนี้อย่างที่เราทราบกัน เคนนี่ดาวกิชเนี่ยไปตรวจหาเชื้อไวรัสโคโรนาในตั้งแต่วันที่8นะครับแล้วก็ผลออกมาเมื่อวันที่11ปรากฏว่ามีผลเป็นบวกก็คือติดเชื้อแต่ว่า ไม่ได้มีการแสดงอาการใดๆนะครับแล้วก็ได้รับการรักษามาเป็นเวลา 3-4 วันแล้วแบบว่าได้รับยาฆ่าเชื้ออะไรแบบนี้และล่าสุดก็ถูกปล่อยกลับบ้านโดยตัวของเคนนี่ ดัลกิชเองเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันว่า เขาขอขอบคุณไปที่ทางศูนย์บริการสุขภาพแห่งชาติของอังกฤษที่แบบดูแลสุขภาพของคนในชาติอย่างเต็มที่บางคนอาจจะมองว่าเขาเป็นคนดังแล้วก็ได้รับการปฏิบัติที่อาจจะดีกว่าคนอื่นหรือเปล่าแต่จริงๆไม่ใช่เขาบอกว่า ทีมแพทย์ของอังกฤษคือ รักษาทุกคนแล้วก็ให้การดูแลแบบว่าเท่าเทียมกันนะครับอันนี้ที่เคนนี่ ดัลกิชเขาบอกนะครับ ส่วนลูกสาวแล้วก็ลูกชายของเขานะครับทั้งสองคนก็ออกมาขอบคุณหลายๆฝ่ายทั้งแฟนบอลทั้งทีมแพทย์ทั้งอดีตนักเตะหรือต่างๆนานาที่ออกมาอวยพรให้กับคุณพ่อของเขาให้หายโดยเร็วเนี่ย ก็เขาก็ขอบคุณทั่วอย่างทั่วถึงนะครับก็ขอให้หายเร็วๆนะครับกลับมาอยู่บ้านก็ขอให้ พ้นจาก เชื้อตัวนี้เร็วๆนะครับแต่ว่าเคนนี่เดลกิชแกเป็นแบบไม่แสดงอาการนะครับ ไม่ได้มีอาการอะไรออกมานะ ทีนี้มาดูข่าวตลาดซื้อขายกันเลยนะครับนะ อย่างที่เกิดไว้บนพาดหัวนะครับ ตุตโต้สปอร์ตนะครับรายงานว่ายูเวนตุสเองก็สนใจเฟรันตอเรสนะครับแล้วก็ มีเรอัลมาดริดที่สนใจด้วยนะครับ นะทีนี้เราต้องมาศึกษาคู่แข่งแล้วล่ะคือถ้าเราสนใจเฟรันตอเรสด้วยแอบเหล่อยู่เนี่ยมันมีใครบ้างที่สนใจเฟรันตอเรสหนึ่งเลยนะครับยูเวนตุสเนี่ย น่าจะเรื่องจริงแล้วเพราะว่าตุตโต้สปอร์ตเนี่ยเป็นสื่อใน เมืองตูรินนะครับเป็นสื่อที่เป็นอยู่ในเครือของยูเวนตุสอยู่แล้ว นะครับเขาก็บอกว่าทีมของเขาก็แอบสนใจเฟรันตอเรสอยู่เหมือนกันแต่เขาไปทราบมาว่าทางเรอัลมาดริดเองก็สนใจเฟรันตอเรส โดย เรอัลมาดริดเนี่ยก็หวังที่จะขายพวกแกเรตเบล ขายพวกแข้งส่วนเกินออกจากทีมแล้วก็จะนำเงินส่วนนั้นเนี่ยมาซื้อเฟรันตอเรสไปเสริมทีมนะครับซึ่งจริงๆเรอัลมาดริดสนใจเฟรันตอเรสเนี่ยถ้าใครได้ตามสื่อในประเทศสเปนก็จะพอทราบว่า จริงๆมาดริดก็สนใจอยู่จริงๆนะครับดังนั้นอันนี้ศึกษาคู่แข่งไว้ก่อนว่าคู่แข่งที่เราจะเจอมีประมาณนี้นะครับมีดอร์ทมุนด์นะมีเรอัลมาดริดแล้วก็มียูเวนตุสเรียกได้ว่าทีมใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับที่มาล่าเฟรันตอเรสเนี่ยนะครับ มาดูกันที่เด็กคนนี้นะครับนะ เจ้าหนูคนนี้เนี่ยนะครับมีชื่อว่า คานี่ ชูเคเมกานะครับเป็นเด็กดาวรุ่งวัย 16 ปีของแอสตันวิลล่านะครับ 16 ปีนะเล่นให้กับทีม U18 ของแอสตันวิลล่าและช่วงปลายซีซั่นเนี่ยเลื่อนขึ้นมาเป็นทีม U23 นะครับเพราะว่าเหมือนกับเก่งเกินเด็กนะครับเล่นได้ดีมากๆก็เลยเลื่อนมา U23 เลย แล้วล่าสุดนะครับเหมือนนักเตะอายุ 16 ใช่ไหมครับแล้วยังได้รับสัญญาเป็นสัญญาทุนยังไม่ใช่สัญญานักเตะอาชีพทำให้หลายๆทีมมองตาเป็นมันเลยครับทีมใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลแมนยูไนเต็ดแมนซิตี้มองตาเป็นมันเลยครับ แล้วก็ อยากได้สื่อที่เปิดเผยเรื่องนี้คือสื่ออย่าง The Athletic UK นะครับสื่อดังสื่อน่าเชื่อถือเจ้าหนึ่งเลยเหมือนกันนะ ก็มารอดูกันว่าวิลล่าจะล้างตัวเจ้าหนูคนนี้ได้หรือไม่นะครับเป็นเจ้าหนูพรสวรรค์สูงคนหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าผมว่าถ้าลิเวอร์พูลซื้อมาก็คงจะเป็นการซื้อเข้าอะคาเดมี่มากกว่านะครับ นะเป็นกองกลางนะครับ ที่ได้รับการยกย่องว่าอาจจะ ก้าวขึ้นมาเป็นกองกลางชาวอังกฤษอายุน้อยที่ดีที่สุดในยุคใหม่เลยก็ว่าได้อันนี้ที่เนื้อข่าวเขาไปเอาบทสัมภาษณ์ของคนใกล้ตัวนักเตะมานะครับ มาดูการเปิดเผยเบื้องลึกเบื้องหลังอยู่อย่างหนึ่งนะครับ เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วเราเคยไปล่าตัวมาร์ตินโอเดการ์ดจริงๆนะเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมานะ แต่เราวืดครับเราไม่ได้ เรื่องนี้เป็นการเปิดเผยจากโค้ชเก่าของทางมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับมาร์ตินโอเดการ์ดเนี่ยก็ไปเล่นยืมตัวกับทาง สโมสรวินเทสอาร์เนมนะครับ ซึ่ง กุนซือของเขาก็คือ สลุสกี้นะครับ บอกว่าเจ้าหนูคนนี้มีพัฒนาการที่ดีมากๆและการมาเล่นกับ วินเทสเนี่ย ทำให้แบบได้พัฒนาฝีเท้ามากมายและพอตอนซัมเมอร์เนี่ยมีหลายทีมที่ติดต่อเข้าไป ไม่ใช่แค่เรอัลโซเซดัดนะมีลิเวอร์พูลมีอาแจ็คด้วยนะครับแต่ว่าสุดท้ายนักเตะเลือกที่จะไปยืมตัวกับเรอัลโซเซดัดและเดี๋ยวในซัมเมอร์นี้เนี่ย เจ้าตัวจะกลับมาแย่งตำแหน่งกับที่เรอัลมาดริดอีกรอบหนึ่งนะครับก็น่าคิดเหมือนกันว่า ถ้าตอนนั้นเราได้ มาร์ตินโอเดการ์ดมาโอเดการ์ดจะมีบทบาทอย่างไรบ้างกับทีมของเราอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจหรือถ้าได้โอเดการ์ดมาเล่นแบบยืมตัวเราจะยังไปเซ็นทาคุมิมินามิโนะไหมอันนี้เป็นคำถามมากๆแต่พอเราไม่ได้โอเดการ์ดเนี่ยเราก็ไปเซ็นมินามิโนะมาแล้วดังนั้น ก็ไม่น่าที่จะกลับหวนไปเอาอีกทีนึงแล้วล่ะนะครับ ยกเว้นถ้ายังสนใจจริงๆ ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับอันนี้ก็คือเบื้องลึกเบื้องหลังที่เอามาเปิดเผยให้ฟังกันนะครับ ส่วนเบนไวท์นะครับมาอัปเดตกันสั้นๆแล้วกันนะครับมีอดีตนักฟุตบอลของลีดยูไนเต็ดเองนี่แหละชื่อว่าไมเคิลบาวนะครับ นะไมเคิลบาวเนี่ยออกมาบอกว่า ลีดยูไนเต็ดเนี่ยหวังนะที่จะโน้มน้าวให้เบนไวท์เนี่ยอยู่กับทีมต่อไปในซีซั่นหน้านะครับโดยพยายามจะโน้มน้าวว่าเฮ้ย ถ้าเองย้ายไปลิเวอร์พูลนะหรือว่าเองย้ายไปทีมที่ใหญ่กว่านี้นะ เองจะเป็นสำรองนะเบนไวท์ แต่ถ้าเองอยู่กับลีดยูไนเต็ดเนี่ยซึ่งด้วยสถานการณ์ปัจจุบันของลีดยูไนเต็ดเนี่ยถ้ากลับมาแข่งต่อกันได้เนี่ยอยู่จ่าฝูงมีโอกาสเลื่อนชั้นไปเล่นในพรีเมียร์ลีกนะและเองจะได้เป็นตัวจริงลงต่อเนื่องนะ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับก็คือ อดีตนักเตะของลีดคนนี้เชื่อว่าเดี๋ยวเบนไวท์น่าจะอยู่กับลีดต่อ นะครับ บูบาการีซูมาเล่นะครับคนนี้เป็นกองกลางของลีลนะครับก็ตกเป็นข่าวกับเราอยู่บ้างเหมือนกันนะครับเป็นข่าวอยู่ปะปลายล่าสุดเนี่ยมี นักข่าวคนหนึ่งนะครับชื่อว่า ดันแคนแคสเซิลนะครับเป็นนักข่าวที่ดังในโลกออนไลน์นะครับแล้วก็เป็นนักข่าวที่ มีชื่อเสียงคนหนึ่งเลยเหมือนกันนะครับเขาบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยสนใจเจ้าหนูคนนี้นะครับ ซูมาเล่เนี่ยนะครับวัย21 ปีกองกลางของลีลเนี่ยแต่ว่า ราคา ในเบื้องต้นเนี่ยที่เคยตั้งกันไว้ประมาณ40 ล้านแต่ว่าด้วยตลาดสภาวะไวรัสโคโรนาเนี่ยราคาอาจจะต่ำกว่านั้นนิวคาสเซิลสนใจแต่เขาก็บอกว่าลิเวอร์พูลเองก็สนใจเช่นกันเขาบอกว่าตามแหล่งข่าวของเขา ลิเวอร์พูลได้มีการติดต่อไปยังตัวแทนของทางซูมาเล่แล้ว เป็นการติดต่อพูดคุยเบื้องต้นว่าเอ๊ะถ้าเราจะซื้อเนี่ยมันจะมีค่าตัวประมาณเท่าไหร่อะไรไงคือเหมือนกับลิเวอร์พูลเราก็แอบจับตาดูซูมาเล่เหมือนกันครับเป็นกองกลางนะ ก็รอติดตามกันผมก็ไม่มั่นใจว่า เราสนใจเจ้าหนูนี่จริงไหมนะครับแต่ก็มีการเปิดเผยจากนักข่าวคนนี้นะครับ ก็นำมารายงานให้ทราบกันแล้วก็ใช้วิจารณญาณเอานะ ทีนี้มาดูเรื่องราวของกองหลังนะครับ ยังรายงานไม่จบอีกนะครับ เราจำกันได้ไหมครับดิเอโก้คาร์ลอสนะครับเพิ่งจะออกมาบอกเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาว่าเฮ้ย ไม่จริงนะข่าวที่เขาจะย้ายออกจากเซบีย่าเขายังมีความสุขกับเซบีย่านะแล้วเขาก็ ยังไม่ได้รับข้อเสนอใดๆเลยเอเย่นไม่เคยบอกเลยว่ามีทีมอะไรแบบติดต่อเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับแต่ซึ่งไอ้เจ้าคนนี้มันก็เป็นข่าวกับเราอยู่มาเรื่อยๆเหมือนกันดิเอโก้คาร์ลอสเนี่ยล่าสุดมีสื่อที่รายงาน ย้ำอีกรอบหนึ่งก็คือสปอร์ตนะครับสื่อในแคว้นกาตาลันนะเขาก็รายงานว่าบาร์ซ่าของเขาเนี่ยก็สนใจดิเอโก้คาร์ลอสเหมือนกันนะแต่เขาบอกว่าอีกหนึ่งทีมที่แบบจะเข้ามาร่วมแย่งล่าแบบจริงจังเลยนั่นคือลิเวอร์พูลเขาบอกว่าเจอร์เก้นคล็อปเนี่ย ชอบ ดิเอโก้คาร์ลอสมากและอยากได้ไปยืนคู่กับฟานไดในซัมเมอร์นี้นะครับโดย ดิเอโก้คาร์ลอสเนี่ย นะ มีค่าตัวอยู่ที่ประมาณค่าฉีกสัญญานะครับอยู่ที่ถ้าคิดเป็นเงินปอนด์ก็66ล้านปอนด์คิดเป็นเงินยูโรก็75ล้านยูโร นะครับ ซึ่งถ้าถามผมผมยังไม่อยากให้เชื่อสปอร์ตในมุมนี้เท่าไหร่นะครับสปอร์ต ช่วงนี้ผมถามขวัญ ลามาเซียมาสปอร์ตจะรายงานข่าวเยอะมากนะครับเพราะว่าเขาก็ไม่มีอะไรเล่นเหมือนกันแล้วบางทีความน่าเชื่อถือมันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นแล้วจริงๆอ่ะมันน่าเชื่อถือได้ถ้าเป็นข่าวเกี่ยวกับบาร์ซ่า แต่ข่าวนี้มันอ้อมๆมากๆเลยนะครับดังนั้น ก็อยากให้ฟังหูไว้หูก่อนถ้าเอาตามที่เราผมยังไม่เคยเห็น สื่ออย่างลิเวอร์พูลเอ็กโค หรือสื่อดังๆที่น่าเชื่อถือฝั่งอังกฤษ นะรายงานเกี่ยวกับดิเอโก้คาร์ลอสสักครั้งเลยนะครับมีแต่การ according หรือรายงานต่อมาจากสื่อสเปนดังนั้นเท่านั้นนะครับดังนั้นก็ฟังหูไว้หูก่อนนะครับ มาดูกันที่มาโก้กูยิตนะครับออกมาเปิดเผยอนาคตของตัวเองนะครับกับ The Athletic UK นะก็นั่นแหละเจมส์เพียร์สคงโทรไปสัมภาษณ์ กับกรูยิตนั่นแหละแล้วดูที่เจมส์เพียร์สนั่งสัมภาษณ์กับกรูยิตนะครับโอ้โห คุณพระทำไมยาวขนาดนี้นะครับเอาเป็นว่าผมเอาประเด็นที่น่าสนใจ คัดออกมาแล้วกันนะครับโดย Echo เขาก็คัดออกมาจากในนั้นให้แล้วนะครับคัดออกมาจากที่สัมภาษณ์กับเจมส์เพียร์สนะ หลักๆเลยนะครับที่ทางกรูยิตเขาพูดนะครับก็คือ เขาเนี่ยบอกว่าเขาอายุ 24 ปีแล้วครับสาเหตุที่เขาอาจจะพิจารณาย้ายในซัมเมอร์นี้เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์มานั่งคิดมาพูดคุยกับสโมสรลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งว่าจะเอายังไงกันต่อแต่ตอนนี้เขาบอกว่าเขาอายุ 24 ปีแล้วเขาไม่ใช่เด็กแล้ว 23 จะ 24 ในอีกไม่นานเนี่ยคือจะ 24 แล้วอีกนิดเดียวเนี่ย ไม่ใช่เด็กแล้วเขาต้องตัดสินใจให้ถูกต้องเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมานั่งคุยกับสโมสรพอจบซีซั่นนี้ คุยว่าสิ่งไหนคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสโมสรสิ่งไหนคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเขานะครับ สำหรับสโมสรคืออะไรสำหรับตัวเขาคืออะไรต้องมานั่งคุยกันแล้ว ที่สำคัญหนึ่งประโยคสำคัญที่กรูยิชพูดออกมานะครับ นั่นก็คือเขาบอกว่าการเหมือนเจมส์เพสเขาก็ถามว่าคิดว่ายังไงคุณสามารถแบบไหวไหมกับการไปแย่งตำแหน่งกองกลางในทีมที่อยู่ในตอนนี้ ตัวของ มาโก้ กรูยิชก็ตอบนะครับว่า มันเป็นความท้าทายมากๆเลยที่แบบ ไปแย่งถ้าจะก้าวขึ้นไปแย่งตำแหน่งกับเฮนเดอร์สันไวนาดุมฟาบินโยจอร์จินโย ไวนาดุมพูดไปแล้วใช่ไหมเกอิต้า มิลเนอร์ นะครับใครกะ ออกเลตแชมเบอร์เลนเนี่ยพวกนี้เขาบอกว่าพวกนี้คือ กองกลางระดับชั้นนำ แล้วทำผลงานกันได้สุดยอดมากๆทุกคนนะครับ ดังนั้น ด้วยความสัตย์จริงเขาบอกว่าคุณภาพกองกลางลิเวอร์พูลตอนนี้พูดตรงๆว่าเป็นเรื่องยากที่แบบถ้าเขา สู้กับทีมต่อไปก็อาจจะได้รับโอกาสที่ยากพอสมควรแต่เขาก็มั่นใจนะถ้าได้รับโอกาส เขาก็มั่นใจว่า เขาจะสามารถ อยู่ในทีมชุดนี้ได้ถ้าได้รับโอกาสแต่เขาก็ยอมรับไงว่าการจะไปแย่งกับพวกนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนั่นคือสิ่งสำคัญทีนี้ถ้าถามว่าโอกาสที่เขาจะย้ายมาแล้วเขาจะต้องแย่งตำแหน่งกับใครสล็อตไหนอดัมลาลาน่ากำลังจะหมดสัญญาและย้ายออกไปถูกไหมครับเคอร์ติสโจนมีข่าวว่าจะ ขึ้นมาในสล็อตของอดัมลาลาน่าดังนั้นกรูยิชอาจจะต้องแย่งกับเคอร์ติสโจนนี่แหละในเบื้องต้น ก็ไม่แน่คงจะต้องมาคุยกับสโมสรก่อนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าแน่นอนสโมสร จะมีทีมงานคนหนึ่งที่เฝ้าติดตามนักเตะยืมตัวอยู่ตลอดเวลาอัปเดตกันอยู่ตลอดเวลา เรายังไม่รู้อนาคตหรอกครับแต่โอกาสขายอยากให้ทำใจไปเลยนะครับถ้าใครเชียร์กรูยิชผมว่ามีโอกาสขายแน่นอนแต่ว่าก็ยังไม่ชัวร์รอติดตามกัน นะครับ มาดูอดัมลาลาน่ากันบ้างนะครับก็มีบทความดีๆจากทาง Athletic UK เหมือนกันนะครับโดยนักข่าวหลายคนเนี่ยเขาเหมือนแอบไปสัมภาษณ์กับเอเย่นนักเตะ ถึงแนวโน้มตลาดโดยไม่เปิดเผยชื่อเอเย่นนะครับ เขาบอกว่านักเตะฟรีเอเย่นในซัมเมอร์เนี้ยจะเป็นนักเตะที่โอ้โหมีมูลค่า มากกว่าหลายปีที่ผ่านมาเขาบอกว่าโดยปกติ นักเตะฟรีเอเย่นเนี่ยจะถูกมองเป็นตัวเลือกหลังจะมองว่าเอ้ยมันเป็นนักเตะที่ หมดสัญญานักเตะอายุเยอะนักเตะไม่ดีเอาไว้ก่อนเดี๋ยวไปเซ็นนักเตะที่ เฮ้ยเป็นเป้าหมายก่อนอันนั้นคือตลาดโดยปกติแต่พอเกิดเหตุการณ์ไวรัสโคโรนาเนี่ยเขาบอกว่าเอเย่นท่านหนึ่งเปิดเผยว่า ตลาดมันน่าจะเปลี่ยนไปบางสโมสรจะเจอกับวิกฤต เงินวิกฤตเศรษฐกิจ ทำให้นักเตะฟรีเอเย่นเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่พวกเขาจะต้องมอง ซัมเมอร์นี้มีอดัมลาลาน่ามีวิลเลียนมียานแฟร์ตองเกนเป็นตัวอย่างนะที่หมดสัญญามีไลอันเฟเซอร์ด้วย พวกนี้จะเป็น นักเตะที่มีมูลค่าล้ำค่า เขาบอกว่าอาจจะเป็น free agent เนี่ยมันไม่เคยล้ำค่าขนาดนี้มาก่อนนับตั้งแต่ตอนที่เป็น ที่สตีฟแม็กมานามานเป็น free agent แล้วย้ายไปเรอัลมาดริดอะ หลายปีแล้วที่ free agent มันไม่ได้มีค่าขนาดนั้นแต่ครั้งนี้จะเป็นปีนี้จะเป็นปีที่ free agent แทบหลายคนเลยจะมีค่าสุดๆแล้วก็เชื่อด้วยว่านักเตะหลายๆคนที่มีค่าตัวสมมติ60ล้านบางครั้งไอ้สโมสรที่ปกติจะโกงอ่ะเป็นสโมสรที่ขายนักเตะ จะโกงค่าตัวเนี่ยจะเริ่มโกงไม่ค่อยได้ด้วยสภาวะการเงินที่พวกเขาก็กระทบ ในขณะที่ผู้ขายไอ้ผู้ซื้อที่มีเศรษฐกิจที่ดีนะครับผู้ซื้อที่มีเศรษฐกิจที่ดีมีสภาวะการเงินที่ดีอาจจะมองว่าซัมเมอร์นี้เป็นซัมเมอร์ที่ดีแก่การลงทุนที่จะไปซื้อนักเตะกับทีมที่ขายได้อย่างเช่นพวกอาแจกพวกลียงพวกทีมจอมขายอะปกติจะโกงได้ใช่ไหมแต่ซัมเมอร์นี้อาจจะโกงไม่ได้แล้วไปซื้อพวกนี้มาแล้วเอามาเสริมกำลังได้ รอติดตามกันซัมเมอร์นี้ ทีมใหญ่น่าจะมันอยู่เหมือนกันนะครับ มาดูกันที่หนึ่งเหตุผลสำคัญที่ทำให้ซาดิโอมาเน่นะครับ มีฟอร์มการเล่นที่เปรี้ยง ปร้างมากๆในซัมเมอร์นี้นะครับลิเวอร์พูลเอ็กโคทำบทวิเคราะห์ตัวนี้ครับ หนึ่งสิ่งสำคัญเลยคือซาดิโอมาเน่เนี่ย ซีซั่นนี้มีบทบาทกับลิเวอร์พูลมากกว่าซีซั่นอื่นๆและสิ่งสำคัญคือเขานั้นเข้าไปในกรอบเขตโทษ มากกว่าเดิม มากกว่าหลายๆซีซั่นที่ผ่านมา เราจะมาลองเปรียบเทียบกันนะครับ ซาดิโอมาเน่มีการสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษเนี่ย ใน1เกมเนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบๆ6ครั้งครับอยู่ที่ 5.57 ครั้งต่อเกม ในขณะที่2ซีซั่นก่อนหน้านี้นะครับ 4.63 กับ 4.57 เห็นไหมครับ สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษมากกว่าเดิม ถึงเฉลี่ยนัดละ2ครั้ง มันคือบทบาทที่เจอร์เก้นคล็อปป์มอบให้นะครับซีซั่นที่แล้วนะครับ นะซีซั่นที่แล้วมาเน่ยิง22ลูกใช่ไหมครับ แต่เป็นการยิงในกรอบเขตโทษ6หลาเนี่ยกรอบ6หลา ย้ำนะครับว่ากรอบ6หลาไอ้กรอบใกล้ๆประตูที่สุดเลยอะ แค่3ลูกเท่านั้นแต่ซีซั่นนี้ยิง14ลูกมาเน่ยิงในกรอบ6หลาเนี่ย ถึง5ลูกด้วยกันแสดงให้เห็นเลยว่ามาเน่ มีบทบาทกับการเข้ามาในกรอบมากขึ้นไม่ได้ฉีกเป็นปีกคือเป็นปีกแหละแต่ หลายๆครั้งมักจะหุบเข้ามาอาศัยช่องว่างเวลาโรเบโตฟิมิโนหุบมาหรืออะไรต่างๆนานาก็ตามเขาจะหุบเข้ากลางอย่างที่เห็นในภาพนี้นะครับ เขาหุบจากปีกแล้วเข้ากลางคือเขาเข้าไปในกรอบมากกว่าเดิมนั่นคือเหตุผลสำคัญแล้วก็ซาดิโอมาเน่เนี่ย2ซีซั่นหลังสุดยิงไป36ประตูเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ย นะเขา มาจากการที่เป็นยิงแบบ Open Play เนี่ยเยอะมากถึง คาดว่าน่าจะได้ประตูจาก Open Play เป็น XG เนี่ย 26.71 ครั้งใน2ซีซั่นหลังสุดมันแสดงให้เห็นว่าเขามีส่วนสำคัญกับการเล่น Open Play หรือว่าเล่นการเซตเกมของลิเวอร์พูลแล้วก็เข้าทำในกรอบเขตโทษเยอะจริงๆนี่คือความยอดเยี่ยมของซาดิโอมาเน่ที่ ปรับเปลี่ยนไปตามแท็กติกที่ซีซั่นนี้เข้าไปในกรอบมากขึ้น มันคือแท็กติกหนึ่งที่ถ้าเราไม่ได้สังเกตหรือเราไม่ได้มาดูตัวเลขเราก็อาจจะไม่ได้เห็นความแตกต่างแต่จริงๆมันเกิดความแตกต่างขึ้นจริงๆนะครับอันนี้ก็นำเกร็ดเล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะครับ มาดูกันที่เอียรัชนะครับแป๊บนึงนะครับ พอดีว่าเมื่อกี้หน้ามัน refresh แล้วมันก็ต้องมากดดูใหม่นะครับ เอียรัชออกมาบอกว่า ครั้งหนึ่งนะครับตอนที่เขาเคยอยู่ในยุคเก่าของเขาเนี่ยที่เคยได้แชมป์แล้วก็ประสบความสำเร็จมาอย่างยิ่งยวดเนี่ยยุคที่มีรอนนี่วีแลนยุคที่มีเคนนี่ดาวกิชแกมซูเนตพวกเนี้ย ได้แชมป์กันมามากมายแต่พอได้แชมป์ปุ๊บ ก็จะแบบไม่ได้ดีใจกันเกินไปขนาดนั้นไม่ได้ฉลองกันสุดเหวี่ยง ก็จะเก็บเหรียญเอาไว้แล้วก็นั่ง หลายๆสัปดาห์ถัดมาก็มานั่งคิดกันใหม่แล้วก็พอตอน pre-season ก็มาคุยกันว่าเฮ้ย เราจะไม่ไปพูดถึงความสำเร็จที่ผ่านมาแล้วนะเราโฟกัสไปที่สิ่งใหม่ซึ่งเอลัชบอกว่า ในมุมของเขาเนี่ย อันนี้คือถ้วยลีกสูงสุดตอนที่เขาได้นะ ในมุมของเขาเนี่ย ลิเวอร์พูลชุดปัจจุบันน่ะเขาบอกว่าดีที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นมาเลยเท่าที่เขาเคยเห็นมาลิเวอร์พูลชุดปัจจุบันดีที่สุด แล้ว เขาอยากให้ซีซั่นนี้กลับมาแข่งกันให้จบไม่ว่าเวลาใดเวลาหนึ่งก็ตามแล้วก็ให้ลิเวอร์พูลปิด job แล้วก็เป็นแชมป์ลีกให้ได้ แต่ถ้าสุดท้าย ได้หรือไม่ได้ไม่รู้อ่ะ เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรซีซั่นนี้ช่างมันก็เอาใหม่มันก็แค่นั้นอดีตก็คืออดีต แล้วก็เดินหน้ากันใหม่นี่คือสิ่งที่เหมือนกับเอียรัชก็พยายามบอกถึงทีมชุดปัจจุบันแต่เขาก็บอกว่าทีมชุดปัจจุบันเนี่ยน่าจะดีที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นมาเลยนะครับ มาดูที่เซอร์ดานชากิรี่พูดบ้างนะครับชากิรี่ออกมาพูดถึงบทบาทของทาคุมิมินามิโนะนะครับ ออกมาบอกว่าเขาอ่ะมีส่วนช่วยมินามิโนะในการปรับตัว ในการแบบช่วยพูดคุยช่วยแบบสร้างความเป็นกันเองซึ่งกันและกันก็บอกว่าปกติเนี่ยเขาก็จะชอบพูดกับนักเตะที่ พูดเยอรมันได้นะแต่มันไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากพูดอังกฤษนะ เขาเป็นคนที่ไม่ได้ว่าเลือกจะสนิทกับใครเป็นคนใดคนหนึ่งเขาเลือกที่จะเป็นกันเองกับทุกคนเขาพร้อมที่จะสนิทกับทุกคนนะครับแล้วก็เขาพร้อมที่จะช่วยมินามิโนะด้วยเขาบอกว่ามินามิโนะเนี่ยพูดเยอรมันได้ดีกว่าอังกฤษในเวลานี้แล้วมินามิโนะจำเป็นต้องใช้เวลาในการปรับตัวอะไรต่างๆมากมายเขาก็อยากจะช่วยมินามิโนะเขาก็เลยพยายามพูดคุยกับมินามิโนะอยู่ตลอด นะครับช่วยเรื่องของการปรับตัวอันนี้ ผมกำลังจะสื่อถึงอะไรรู้ไหมครับผมกำลังจะสื่อว่า มันแสดงเห็นถึงสปิริตครับคือชากิรี่อ่ะ ก็รู้ว่าการที่มินามิโนะมามันทำให้โอกาสของตัวเขาน้อยลงไปด้วยซ้ำแต่เขาไม่ได้มีความรู้สึกริษยาหรืออิจฉาแต่เขารู้สึกแบบ มันเป็นกันเองรู้สึกแบบเฮ้ยมันต้องช่วยกันอ่ะ เพื่อนร่วมอาชีพเพื่อนร่วมทีมอ่ะ ผมว่าสิ่งนี้มันปลูกฝังมากับนักเตะเราทุกคนนะครับ นะ เนี่ยแล้ว คือชากิรี่ก็ยังให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นอื่นด้วยว่าทีมนี้ ไม่มีแบ่งเป็นก๊กเป็นเหล่าทีมนี้คือ Family ทีมนี้คือทีม ไม่มีแบ่งเป็นกรุ๊ปกูกรุ๊ปนี้กูกรุ๊ปนั้นกูอยู่กลุ่มนี้ไว้กูจะไม่คุยกับคนนั้นไม่มีทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกันเป็น Family นี่คือสิ่งสำคัญที่ผมว่าคล็อปสร้างทีมนี้มา ทีมสปิริตอ่ะมันคือจุดเด่นอีกอย่างหนึ่ง นะครับแล้วก็การแย่งตำแหน่งที่แข็งแกร่งเนี่ย การแย่งตำแหน่งกันในทีมที่แบบว่าสำรองต้องแย่งกับตัวจริงกันแบบว่าวุ่นวายเลยเนี่ย มันทำให้ทีมเกิดการแข่งขันแล้วก็ ทำให้ทีมประสบความสำเร็จได้นี่คือสิ่งสำคัญที่ชากิรี่ก็ระบุมาด้วยนะครับ และซึ่งมันจะโยงไปเรื่องต่อไปที่ผมจะนำเสนอต่อไปนี้นะครับก็คือ ช่วงนี้ Liverpool FC มีอัปเดตทุกวันเกี่ยวกับคลิปเนี่ยนะครับ คลิปที่นักเตะซ้อมกันเนี่ยแล้วก็นักเตะก็จะออกมาพูดคุยกันแล้วเราจะเห็นถึงความสนิทสนมของนักเตะทุกคนจริงๆนะครับการแซวกันการอะไรกันนะครับอย่างวันนี้ นะครับอย่างวันนี้ เมื่อวานนี้อย่างที่เห็นว่าอดัมลาลาน่าไปตัด skinhead เป๊ปไลเดอร์ตัด skinhead ล่าสุดนาบีเกต้าไปโกนหัวแล้วครับ โกนหัวบ้างหลังจากที่เซลล์กันว่าเดี๋ยวเราทุกคนจะต้องตัดทรงผมโกนหัวเนี่ยกันนะ เกต้าไปโกนหัวเลยแล้วก็ โดนแซวนะครับเพื่อนๆก็แซวว่าเฮ้ยฟันไดแซวเลยโอ้ย ทรงผมเจ๋งมากเลยทรงหัวโล้นเนี่ยนะครับฟันไดแซวเกต้าก็ยิ้ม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 โอ้โหยิ้มเลยครับ แล้วก็หลายๆคนก็ แซวพูดคุยกัน นะ แล้วก็ไฮไลท์สำคัญของเมื่อวานนี้คืออะไรครับ ในขณะที่เกต้าหัวโล้นใช่ไหมครับ เคอร์ติสโจนเนี่ยเหมือนกับไปร้านตัดผมไม่ได้ครับผมยาวขึ้นเรื่อยๆเจอร์เก้นคล็อปก็แซวเคอร์ติสโจนว่าเฮ้ยเอ็งเคอร์ติสโจนผมยาวขึ้นเรื่อยๆแล้วนะแล้วก็อาริซงเบเกอร์เนี่ยเราไม่เห็นมาหลายวันแล้วนะครับวันนี้โผล่มาในแอปซูมพอเป็นชื่ออาริซงเบเกอร์ออนไลน์เข้ามาเจอร์เก้นคล็อปเรียกเลยอาริซงเบเกอร์แล้วก็ทำมืออาริซงเบเกอร์เหมือนกับว่าคิดถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะไม่เห็นอาริซงเบเกอร์มาหลายคลิปแล้วนะครับแต่คลิปนี้โผล่มาแล้วครับ แล้วก็ ไฮไลท์สำคัญคือการร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้กับซาดิโอมาเน่แต่รอบนี้ เจงคอปสั่งให้นักเตะ อวยพรวันเกิดให้กับซาดิโอมาเน่แบบทุกภาษาพร้อมกันนะครับ ก็เสียงมันก็จะมั่วๆหน่อยครับ แบบทุกภาษาพร้อมกัน นะไม่ว่าจะเป็นภาษาเยอรมันภาษาฮอลแลนด์ภาษาอังกฤษภาษา บราซิล แล้วรวมไปถึงภาษาอาหรับของซาร่าเนี่ยซาร่าร้องเพลงให้ <laughs> แล้วก็รวมไปถึงภาษาที่ได้รับการตบมือมากที่สุดแล้วก็แบบก็คือภาษาญี่ปุ่นของมินามิโนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่ พอมินามิโนะร้องภาษาญี่ปุ่นเสร็จทุกคนก็ยิ้มแย้มขำนะครับก็ เป็นบรรยากาศที่ไปติดตามได้ผมว่าลิเวอร์พูลเขาอัพทุกวันเลยนะครับในพวกทวิตเตอร์เนี่ยนะครับ เนี่ยตรงนี้ผมมองเห็นถึงสปิริตเลยนะครับว่า มัน มันไม่น่าจะมีอะไรในกอไผ่ที่แบบบางคนชอบไปสงสัยว่าทีมเรามีอะไรในกอไผ่อะไรแบบนี้ผมว่าไม่น่ามีนะอ่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับฝากกด Subscribe ในช่อง YouTube ของผมโคตรแอ็คด้วยนะครับแล้วสิ่งสำคัญฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารนะเวลาอัพคลิปปุ๊บเด้งปั๊บจะได้มาดูผมกันได้ผมก็อัปเดตหรือหาสิ่งที่น่าสนใจแบบนี้มาอัปเดตกันในทุกวันแล้วก็ฝากไปดูคลิปเรื่องราวของซาร่าเมื่อวานนี้ด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ